กราบสวัสดีครับอยู่กับผมในรายการ Mystery detective นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่าพูดถึงเกี่ยวกับประวัตินักเขียนนิยายแนวสืบสวนสอบสวนกันบ้างนะครับหากว่าเราพูดถึงนวนิยายชื่อดังต่างๆครับก็ต้องมีนักเขียนชื่อดังด้วยนะครับหากว่าเราพูดถึงนักเขียนนิยายแนวนี้นะครับทุกคนคงน่าจะนึกถึงเซอร์อาเธอร์โคนันดอยที่เป็นผู้ให้กำเนิดตัวละครอย่างเชอร์ล็อกโฮมหรือไม่ก็อากาธาคริสตี้ผู้ให้กำเนิดแองกูโปโลหรือไม่ก็คุณโยโกมิโซเซจิที่ให้กำเนิดยอดนักสืบคินดาอิจินั่นเองแต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนักเขียนรุ่นแรกๆหรือว่าเป็นยุคบุกเบิกเลยนะครับเป็นผู้บุกเบิกแนวสืบสวนสอบสวนเลยทีเดียวเขานะครับได้ฉายาว่าบิดาแห่งนวนิยายสืบสวนสอบสวนแล้วก็สยองขวัญอีกด้วยซึ่งชายผู้นี้นะครับมีชื่อว่าเอ็ดการ์ อลันโพนั่นเองหากถ้าใครอยากจะรู้ประวัติของเขาก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับผม เอ็ดการ์ อลันโพเกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม ปีคริสต์ศักราช 1809 เกิดที่เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ เอ็ดการ์ โพนะครับเป็นลูกของสองนักแสดงอย่างเดวิด โพจูเนียร์ซึ่งเป็นพ่อ และอลิซาเบธ อาร์โนฮอปกินโพซึ่งเป็นแม่และเขานะครับก็มีพี่ชายที่มีชื่อว่าวิลเลียม เฮนรี่ เลียวนาโพและมีน้องสาวที่มีชื่อว่าโรซาลีโพและชื่อเอ็ดการ์นะครับก็มีที่มาจากการตั้งชื่อตามตัวละครในเรื่องคิงเลียของวิลเลียมเชคสเปียร์ที่บิดาของเขาแล้วก็มารดาของเขาเคยไปแสดงในปี 1809 และหลังจากนั้นนะครับนายเดวิดโพจูเนียร์ก็ได้ทิ้งเขาและครอบครัวครับไปในปี 1810 และหลังจากนั้นนะครับมารดาของเขานะครับก็ได้เสียชีวิตลงด้วยสาเหตุจากวัณโรคนั่นเองโพนะครับเขาก็ได้ถูกรับเลี้ยงโดยนายจอห์นอารันที่เป็นพ่อค้าชาวสกอตที่ทำธุรกิจแถวย่านเมืองริชมอนด์รัฐเวอร์จิเนียและธุรกิจของเขานะครับก็มีหลายประเภทมากทั้งยาสูบเสื้อผ้าป้ายหลุมศพและก็ทาสนั่นเองถึงแม้นะครับตระกูลอารันนะครับจะเป็นครอบครัวที่อุปถัมภ์โพแล้วและเป็นคนตั้งชื่อว่าเอ็ดการ์ อารันโพเขานะครับไม่เคยนะครับทำเรื่องให้โพนะครับเป็นลูกบุญธรรมของเขาอย่างเป็นทางการเลยโพนะครับก็ได้ล่องเรือไปสู่ประเทศอังกฤษในปี 1815 เพื่อเข้ารับการศึกษาในโรงเรียนไวยากรณ์ที่เมืองเอวิสที่สกอตแลนด์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของจอห์นอารันนั่นเองเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับไปในปี 1815 ก็ได้กลับไปอยู่ครอบครัวที่เมืองลอนดอนในปี 1816 และเข้ารับการศึกษาในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งในเมืองเชลซี จนถึงฤดูร้อนในปี 1817 ในเวลาต่อมา เขานะครับได้ถูกรับเข้าไปในโรงเรียนเคหสถานของบาทหลวงท่านหนึ่งที่อยู่ในเมืองสโตเนวิงตัน ซึ่งอยู่ห่างจากลอนดอนไปทิศเหนืออีก 4 ไมล์หรือประมาณ 6 กิโลเมตรนั่นเอง และโพนะครับก็ได้ย้ายกลับไปอยู่ครอบครัวอลันที่เมืองริชมอนด์รัฐเวอร์จิเนียภายในปี 1820 ต่อมาในเดือนมีนาในปี 1825 วิลเลียมเกลซึ่งเป็นลุงของจอห์นอาลันและเป็นผู้สนับสนุนเงินทุนให้กับธุรกิจของเขาได้เสียชีวิตลง และได้ทิ้งอสังหาริมทรัพย์หลายเอเคอร์ไว้ให้แก่อาลันเป็นมรดกที่ได้รับคาดว่าน่าจะสูงกว่า 750,000 ดอลลาร์ เมื่อถึงฤดูร้อนในปี 1825 จอห์นอาลันนะครับก็ได้ฉลองทรัพย์สมบัติที่เพิ่มพูนขึ้นมาโดยการซื้อบ้านก่ออิฐสูง 2 ชั้นที่มีชื่อว่ามอนโดเวีย และหลังจากนั้นนะครับภายในปี 1826 แล้วครับโพนะครับก็ได้เข้ารับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้นะครับก็ได้เพิ่งก่อตั้งภายใน 1 ปีนี้เอง และมหาวิทยาลัยนี้นะครับก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้นตามอุดมการณ์ของผู้ก่อตั้งนั่นก็คือโทมัสเจฟเฟอร์สันที่มีกฎเกณฑ์ที่แบบโคตรเคร่งครัดเลยคือ ห้ามการพนัน การแทงม้า การใช้ปืน การสูบยา การดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ อื่นๆนะ ซึ่งกฎพวกนี้นะครับมันจึงทำให้นักเรียนนะครับ วางระบบขึ้นมาเองโดยการให้นักเรียนนะครับปกครองกันเองและก็อนุญาตให้นักเรียนเลือกวิชาที่เรียนอย่างอิสระ และก็เตรียมเดินทางด้วยตัวเอง แล้วก็รายงานการกระทำผิดทั้งหมด ให้แก่คณะอาจารย์ และระบบอันเป็นเอกลักษณ์นี้ จึงทำให้ก่อเกิดความวุ่นวาย แล้วก็อัตราการเลิกเรียนสูงมาก ซึ่งมันก็ ถือว่าเป็นระบบการศึกษาที่เน่าเฟะมากเลยนะ และระหว่างที่ศึกษาอยู่นั้นนะครับโพนะครับก็ได้ทำการขาดการติดต่อไปเลย และมีเรื่องระหองระแหงกับบิดาอุปถัมภ์ที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินการพนัน โดยโพอ้างว่านะครับว่าอารันนะครับให้เงินเขาไม่ได้เพียงพอสำหรับการลงทะเบียนในการเรียนการซื้อตำราเรียน รวมถึงการตกแต่งห้องพักอารันนะครับจึงส่งเงินและเสื้อผ้าเพิ่มให้ไปให้เขา แต่หนี้สินของโพก็ยังเพิ่มพูนมากขึ้น และหลังจากนั้นนะครับโพนะครับก็ได้เลิกเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้หลังจากที่ผ่านไป 1 ปี เนื่องจากเขารู้สึกว่ามันไม่เป็นการต้อนรับที่เมืองลิสบอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขารู้ว่า ลอยสเตอร์ที่ตัวเองหลงรักนะครับเดี๋ยวผมขอพูดก่อนนะว่าลอยสเตอร์คือใคร ลอยสเตอร์มีชื่อจริงชื่อว่าซาร่าเอลมินาลอยสเตอร์ซึ่งเขานะครับเป็นคนรักของเอ็ดการ์ อลันโพนั่นเอง หรือง่ายๆก็คือแฟนนั่นเองนะ เมื่อโพได้รู้ว่าลอยสเตอร์ของเขานะครับได้ไปแต่งงานกับคนใหม่แล้ว เขานะครับจึงได้เดินทางไปที่เมืองบอสตันในเดือนเมษายน ปี 1827 และเลี้ยงชีพตนเองด้วยการทำงานเป็นเสมียนและนักเขียนหนังสือพิมพ์ และในช่วงนี้เองนะครับโพนะครับก็เริ่มใช้นามปากกาที่มีชื่อว่าอองรีเลอเรเนแต่เนื่องจากที่เขาไม่สามารถหาเลี้ยงด้วยตัวเองได้นะครับ ในวันที่ 27 พฤษภาคม ปี 1827 นั้น โพนะครับได้ไปสมัครเข้าเป็นพลทหารในกองทัพบกสหรัฐ โดยใช้ชื่อว่าเอ็ดการ์ เอ เพอร์รี่ และอ้างว่าตัวเองนั้นอายุ 22 ปีแล้ว ทั้งๆที่ความจริงแล้วเขามีอายุเพียง 18 ปีเท่านั้น และโพนะครับก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่กองทัพบกที่สหรัฐนะครับ เป็นเวลา 5 ปีเลย และภายใน 5 ปีนะครับ เขาก็ได้เขียนหนังสือเล่มแรกออกมาจำหน่ายที่มีชื่อว่า
Tamerlane and Other Poems.
ซึ่งเป็นการรวมกวีนิพนธ์ยาวประมาณ 40 หน้า โดยลงชื่อผู้เขียนไว้ว่าโดยชาวบอสตันคนหนึ่ง ซึ่งได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่แค่ 50 เล่มเท่านั้นเอง และก็ไม่ได้รับความนิยมมากนักนะครับ และหลังจากที่โพใช้ชีวิตอยู่ในกองทัพบกนะครับในเวลา 5 ปี เขานะครับก็เริ่มหักเหความสนใจของเขานะครับไป มุ่งเกี่ยวกับงานร้อยแก้ว และใช้เวลาหลายปีนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำงานให้กับวารสารและนิตยสารวรรณกรรมจนได้เป็นที่รู้จักจากการรูปแบบของการวิจารณ์วรรณกรรมของเขานั่นเอง ซึ่งการทำงานของเขาครับจึงต้องทำให้เขานะครับต้องโยกย้ายไปมาระหว่างหลายเมืองเลย และเขานะครับก็ได้ไปพบรักกับเวอร์จิเนียเคมที่เมืองบอลติมอร์และเขาครับก็ได้แต่งงานในปี 1835 ต่อมานะครับในเดือนมกราคมปี 1845 โพนะครับก็ได้ประสบความสำเร็จจากการตีพิมพ์บทกวี The Raven และหลังจากนั้นนะครับภรรยาของเขาก็ได้เสียชีวิตลงด้วยสาเหตุจากวัณโรคใน 2 ปีหลังจากนั้นนั่นเอง เขานะครับก็เริ่มวางแผนผลิตวารสารของเขานะครับที่มีชื่อว่า The Pen แต่เขานะครับก็ได้เสียชีวิตลงไปก่อนที่จะได้ทำสำเร็จซะอีก โพนะครับได้เสียชีวิตลงที่เมืองบอลติมอร์เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 1849 ด้วยวัย 40 ปี ด้วยสาเหตุที่ไม่แน่ชัดนะครับในการตายของเขา การคาดเดาหลายอย่างหลากหลายครับก็มีสาเหตุมาจากการดื่มแอลกอฮอล์ยาเสพติด หรือไม่ก็เป็นโรคหัวใจ หรือไม่ก็เป็นวัณโรคนั่นเอง แต่หลังจากที่โพได้เสียชีวิตลงนะครับ ผลงานของเขานะครับก็ส่งอิทธิพลต่อแวดวงวรรณกรรมทั้งในสหรัฐอเมริกาและที่อื่นและทั่วโลกเลย รวมถึงแขนงวิชาเฉพาะทางบางอย่าง อย่างเช่น จักรวาลวิทยาและวิทยาเข้ารหัสลับ โพและผลงานของเขานะครับได้ปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมสมัยนิยม หลากหลายรูปแบบเลย ทั้งวรรณกรรม ดนตรี ภาพยนตร์ และโทรทัศน์ และเขานะครับก็ยังเป็นผู้บุกเบิกนวนิยายแนววิทยาศาสตร์อีกด้วย และทุกคนก็ต่างยกย่องให้เขาเป็นบิดาแห่งนวนิยายสืบสวนสอบสวน และสยองขวัญและวิทยาศาสตร์อีกด้วย และนี่ก็คือที่มาของเอ็ดการ์ อาลัน โพนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการเล่าประวัติของเอดการ์ แอลลัน โพ ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ และก็ถ้าใครมีญาติพี่น้องครับก็สามารถเชิญมารับชมรับฟังได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า